ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแก้วตา น้องแก้วตาช่องแก้วตานะคะ มาทางนี้ค่ะ มีน้องช้างอีกตัวสองตัวสามตัว ชื่ออะไรนะตัวนี้
จิมมี่
จิมมี่น้องจิมมี่ค่ะ ตรงนี้น้องช้างจิมมี่ เป็นน้องช้างโชว์แต่ก่อนค่ะอันนี้ก็ตกงาน ต้องมายืนค่ะ น้องจิมมี่ น้องจิมมี่ค่ะ น้องจิมมี่ น้องจิมมี่สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ FC หน่อยเร็ว
ครับผม
เดี๋ยวแม่ FC จะมาซื้อกล้วยให้น้องช้างกิน
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับดังๆค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ น้องช้างจะขอบคุณเป็นนะคะ ออกเสียงได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ น้องช้างเป็นน้องช้างโชว์นะคะ ค่ะ นี่อันนี้เป็นฟานค่ะ น้องช้างตกงานที่กินนารีนะคะ ปางช้างกินนารี
จัสมิน
ตัวนู้นสองตัว ดัสมินกับอะไรนะ ฮะ
จัสมินกับบัวทอง
จัสมินกับบัวทอง โอ้โห ตรงนี้ค่ะ มีอีกสองเชือกค่ะ ปางช้างตกงานอยู่ตรงนี้มี11เชือกนะคะ ดัสมิน อันนี้ดัสมินนะคะค่ะ อันนี้ยายดัสมิน อันนี้บัวทองค่ะ เป็นยายบัวทองนะคะ แม่ช้างจะมีอายุหน่อยค่ะ ประมาณ40-50ได้ค่ะค่ะ บัวทองนะคะ ตรงนี้วงบัวทองค่ะ เป็นยายบัวทองค่ะ ตกงานอยู่ภูเก็ตค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องช่องแก้วตาหน่อยนะคะ ช่วยอาหารช้างก็ได้ เข้ามาป้อนอาหารช้างก็ได้ท่านใดที่อยู่ภูเก็ตค่ะ เชิญเข้ามาได้นะคะ ปางช้างกินนารีค่ะ เข้ามาในปางช้างกินนารีนะคะ5แยกค่ะ หลังสนามยิงปืนค่ะ มาช่วยอาหารน้องช้างได้นะคะ ตะกร้าละ50ค่ะ มีน้องช้างตกงาน11เชือกด้วยกันค่ะ อยู่ฝั่งนู้นอีกนู้นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอีก2เชือกค่ะ เป็นแก้วตากาลินี่ค่ะ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ในร่มค่ะ อันนี้ก็คุณยายบัวทองค่ะ คุณยายบัวทองนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะน้องจะมีอายุน้อยค่ะ ช้างตกงานที่กินนารีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช้างตกงานฝากช่องแก้วตาด้วยนะคะนู่นน้องช้างตกงานค่ะ น้องช้างตกงาน มีด้วยกัน11เชือกนะคะ ฝากแม่ใจบุญทุกท่านช่วยอาหารน้องช้างก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ ช่องแก้วตาด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้น้องแก้วตาด้วยนะคะ นี่ยายบัวทองดูยายบัวทอง ยายจะมีอายุนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องแก้วตาค่ะ